สวัสดีครับผมพี่ๆทุกท่านครับผม วันนี้มาฟังเพลงครับผมจะมอบให้ฟังสักเล็กสักน้อย วันนี้ไม่สบายใจครับผม ขอโทษแน่เด้อ วันนี้ผมเข้าไปพิมพ์ผิด ผมก็ลืมสนิท ไม่คิดจะมีปัญหา ผมลืมแล้วด้วย คนสวยน้องก็ตามมา มาบอกเลิกลา พิมพ์ผิดที่ว่าไม่มีอภัย เอาไหม ขอโทษแน่เด้อ วันนี้ผมเข้าไปพิมพ์ผิด ผมก็ลืม สนิท ไม่คิด จะมีปัญหา ผมลืมแล้วด้วย คนสวยน้องก็ตามมา มาบอกเลิกลา พิมพ์ผิดที่ว่าไม่มีอภัย เอาอีกเอาอีกเอาอีก ขอโทษแน่เด้อ วันนี้ผมเข้าไปพิมพ์ผิด ผมก็ลืมสนิท ไม่คิด จะมีปัญหา ผมลืมแล้วด้วย คนสวย ของก็ตามมา มาบอกเลิกลา พิมพ์ผิดที่ว่า ไม่มีอภัย <coughs> อะไรวะทำไมมันเหมือนไม่ลื่นเลยเอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษแน่เด้อ วันนี้ผมเข้าไปพิมพ์ผิด ผมก็ลืมสนิท ไม่คิด จะมีปัญหา ผมลืมแล้วด้วย คนสวยน้องก็ตามมา มาบอกเลิกลา พิมพ์ผิดที่ว่าไม่มีอภัย ครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับผม ขอฝากไปตามเพลงก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณใน ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ที่มอบให้น้องใหม่ ชีวิตของผมก็ประมาณนี้แหละพี่ๆเอ้ย ยากจนยังมาโดนทอดทิ้ง ชีวิตของผมไม่มีใครรักจริงหรอก เกิดมาเพื่อ โดนทิ้ง ทั้งชีวิต พี่น้องเอ้ย ลูกผู้ชายเสียใจเป็นเหมือนกันครับผม ขอบคุณในคำหวังดีนะครับ ความรู้ไม่มี น้องเอ้ย ยังพิมพ์ผิดอีก ธรรมดา ผลที่ได้รับก็ คงเป็นแบบนี้แหละ ก็แค่พิมพ์ผิด ครับผม ขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษพี่ๆไปด้วยครับผม ครับผม